ในสัดส่วนเท่าไหร่จึงจะลงตัว แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชทานหลักในการคำนวณไว้อย่างละเอียดรอบคอบ โดยเน้นเรื่องน้ำสำหรับเพาะปลูกเป็นหัวใจสำคัญ ด้วยทฤษฎีนี้ที่ดินในแปลงศึกษาทดลองใกล้วัดมงคลชัยพัฒนา 15 ไร่ จึงถูกจัดสรรออกเป็น 4 ส่วน เป็นแปลงนาข้าว 5 ไร่ พืชไร่สวนผสม 5 ไร่ สระน้ำ 3 ไร่ ที่อยู่อาศัยและอื่นๆ อีก 2 ไร่ ความอดอยากเป็นดัชนีขั้นต้นสุดของความยากจน สำหรับคนไทยแล้ว ชีวิตเริ่มต้นที่ข้าว การมีพื้นที่ปลูกข้าวจึงเป็นหลักประกันแรกของการพอกิน แปลงนาข้าว 5 ไร่จากพื้นที่ 15 ไร่ ซึ่งทรงคำนวณเป็นแนวทางไว้ว่า สามารถให้กำเนิดเม็ดข้าวพอเลี้ยงครอบครัวที่มีสมาชิก 5-6 คนได้ชนปี ส่วนพื้นที่อีก 5 ไร่ใช้ปลูกพืชผสมผสาน ซึ่งไม่เพียงสร้างความพอกินในครัวเรือนเท่านั้น แต่ยังสร้างความพออยู่จากการขายผลผลิตส่วนเกินได้อีกด้วย แนวคิดในการปลูกพืชผสมผสานนี้ เกษตรกรสามารถออกแบบได้หลากหลายลักษณะ สุดแท้แต่สภาพพื้นที่ ปริมาณน้ำ และธรรมชาติของพันไม้จะอำนวย
ถ้าปลูกแบบแถว เสียพื้นที่เนาะ
นายเปลี่ยน วงชัย เกษตรกรมูโนะอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส นำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่นี้มาปรับใช้ในพื้นที่เพาะปลูกพืชไร่สวนผสมของเขา วันนี้เขาเลือกปลูกผักบุ้งปลอดสารพิษเอาไว้ เป็นทั้งอาหารในบ้านและส่งขายตลาด
มันต้องใช้เหมือนกันนะสมองนะ เราต้องคิดเองว่าวันนี้เราจะเอาอะไรไปปลูกจะเอาอะไรไปขายอย่างนี้เราต้องไปศึกษานะที่ตลาดนี่ไหม ตลาดต้องสิ่งไหนที่มันขายดีเราเน้นตรงนั้น ผักโขมนี้ส่งมาเลยเลยนะ กิโล35
ยามเมื่อฟ้าปันฝนสู่ดิน พืชพันธุ์และสรรพสัตว์ได้อาศัยหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ด้วยช่วงเวลาจำกัดของฤดูกาล ผสานความไม่แน่นอนของธรรมชาติ ฟ้าที่ขาดฝนก็บันดาลความอดอยากให้แก่ผืนดินได้เช่นกัน จึงเป็นหน้าที่ของผู้พึ่งพาที่ต้องเก็บรักษาน้ำไว้ให้พอเพียง 30%ของพื้นที่ทดลองจึงถูกกันไว้เพื่อสำรองน้ำฝนในรูปของสระน้ำในไร่นา การทดลองครั้งใหม่ เริ่มต้นบนที่ดินซึ่งซื้อเพิ่มเติมขึ้นจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์อีกครั้ง ครั้งนี้พระราชทานแนวพระราชดำริถึงวิธีการขุดสระ พระองค์มีพระราชดำริให้นำผิวดินซึ่งอุดมด้วยธาตุอาหารสำหรับพืชนั้นแยกไว้ต่างหากก่อน ดินที่ลึกลงไปจากผิวดินที่ขุดสระ นำมาใช้ถมทำถนนทางเดิน เสริมที่อยู่อาศัย ยกร่องสวน หรือทำคันคูกั้นน้ำ ซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมากในพื้นที่ลุ่มมีน้ำท่วมถึง จุดสำคัญคือในขั้นตอนสุดท้ายให้นำหน้าดินที่ขุดไว้แต่แรกนั้น ปูฉาบผิวดินที่จะเพาะปลูกไว้เสมอ น้ำในสระของแต่ละไร่นาตามแนวพระราชดำรินั้น เป็นทุนสำรองสำหรับใช้ยามขาดฝนหรือฝนทิ้งช่วงเท่านั้น แต่สามารถเพิ่มประโยชน์ใช้สอยด้วยการเลี้ยงสัตว์หรือพืชน้ำเพื่อเป็นอาหารได้ โดยควรขุดแยกเป็น2บ่อ และต้องมีการวางแผนล่วงหน้าว่าขุดอย่างไรจึงจะทำให้ปลาอยู่ได้
การขุดแบบลาดชันเนี่ยมันจะทำให้ปลามันนอนไม่ได้นึกออกไหมฮะ สระที่ชันอย่างเงี้ยปลานี่มันจะว่ายน้ำทั้งคืน <laughs> ไม่มีที่นอน นะพวกปลาตะเพียนพวกปลานิลพวกนี้มันต้องอาศัยนอนตามขอบอ่างนะมันต้องมี slope ให้มันนอนนะถ้าเป็นปลาบางอย่างก็ต้องมีหลุมให้มันตีให้มันฟาวางไข่ ถ้าชันอย่างเงี้ยปลาคอเงยหมดเลยคอแบบแข็งเกิ๊กเลยเพราะมันว่ายทั้งคืนทั้งวันไม่ได้พักได้ผ่อน
ในบางพื้นที่ที่เหมาะสมสระน้ำในไร่นาอาจอยู่ในสภาพสวนยกร่อง หรือบริเวณพื้นที่ปลูกข้าวก็ได้ แต่หลักสำคัญคือสามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในยามที่ขาดน้ำได้เท่านั้น เมื่อเกษตรกรจำนวนหนึ่งหันมาขุดสระสำรองในพื้นที่ของตน ย่อมเสมือนคืนแหล่งคูคลองธรรมชาติที่เคยขาดหายไปให้แก่ผืนดิน ขณะเดียวกัน ภาวะเดือดร้อนหลังน้ำท่วมก็สามารถบรรเทาลงได้เพราะยังมีน้ำเหลือที่จะฟื้นฟูพืชผลของตนขึ้นใหม่ได้ทันที
ทฤษฎีใหม่ก็ทำเพื่ออย่างนี้เอง เพราะว่าในประเทศไทย น้ำจะมีมากเป็นระยะหนึ่ง จนน้ำท่วม จนกระทั่งทำให้เดือดร้อน ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเสียไป ตายไป เน่าไป และเมื่อเสร็จแล้ว หลังจากระบายน้ำออกไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย และด้วยความสิ้นเปลือง ก็แห้ง ไม่สามารถที่จะทำการเพาะปลูก ก็อด
ความยากของการเริ่มต้นทำเกษตรทฤษฎีใหม่ อยู่ที่งานขุดสระเพราะต้องใช้ทุนมาก และมีขั้นตอนที่ต้องรักษาหน้าดินไว้ชั้นบนของพื้นที่ที่จะถมเสมอ จึงต้องอาศัยหน่วยงานราชการเข้าช่วยเหลือ นายทวี ประหา อดีตผู้ใช้แรงงานจากกรุงเทพมหานคร ก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นที่ทางราชการเข้าไปขุดสระให้
แต่ก่อนผมพาลูกหาบดินนะ หาบดินกั้นฝายเองครับ สมัยปี 2533 1 32เนี่ยครับ ทำทั้งกลางคืน เขาว่าผมเป็นบ้า
ความอุตสาหะและตั้งใจจริงของเขา ทำให้การสละงบประมาณขุดสระของภาครัฐครั้งนี้ไม่สูญเปล่า ผลกำไรที่กลับคืนมา ก็คือชีวิตที่ดีขึ้นของครอบครัวเกษตรกร อันเป็นส่วนหนึ่งของความหมายแห่งพระราชดำรัส ขาดทุนคือกำไร
อันนี้มันดีกว่าเงินอีกครับ เงินมันหมด ถ้าได้อย่างนี้แล้วมันสมบูรณ์แบบแล้วครับ ผมคิดว่าผม จะหายจนแล้วถ้ามีแบบนี้นะ อีกสักเดือนหน้าเนี่ยท่านมาดู ผมที่เอาหน้าดินออกเนี่ยผมจะปรับให้ดีๆเลย ผมจะทำปลูกเห็ดฟาง แล้วทำปุ๋ยหมักครับ
การคำนวณขนาดของสระน้ำที่ขุดเพื่อรองรับน้ำฝนนี้ ยังต้องคำนึงถึงตัวแปรต่างๆในพื้นที่ เพราะพื้นที่เกษตรแต่ละแห่งแตกต่างกันทั้งสภาพอากาศและสภาพภูมิประเทศ
อย่างเช่นสมมติว่าคุณอยู่นนทบุรี พื้นที่น้ำไม่ควรจะเป็นเท่าไหร่รู้ไหม ควรจะเป็นแค่ 10% ก็พอ 10% ก็พอเพราะน้ำดีจะตายไปนนทบุรี ที่เหลือก็ ทำอย่างอื่นให้มากขึ้นรายได้จะได้ดีขึ้นแต่ถ้าในเรื่องคุณอยู่พิมาย คุณทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยคุณต้องคิดว่า30ไม่พอนะ เพราะอะไรไหมพิมายมันแห้งแล้ง อีสานแห้งแล้งมากฝนไม่ตกที 6-7 เดือนเพราะน้ำมันควรจะไปสัก 40 หรือ 50%
อาจด้วยพระประสบการณ์จากการทรงงานมาหลายสิบปี ทำให้ทรงทราบว่าบางครั้งฝนก็ทิ้งช่วงมากกว่า1 ปี แหล่งน้ำส่วนตัวของราษฎรจึงยังไม่เป็นหลักประกันความเสี่ยงที่มั่นคงเพียงพอ ทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริที่สมบูรณ์ จึงจำเป็นต้องมีแหล่งน้ำอีกอย่างน้อย2ระดับ เพื่อเติมเต็มให้แก่สระเล็กๆของราษฎร ในพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ 4,600 ไร่ของอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ อาศัยน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อเกษตรกรรมขยายตัวมากขึ้น จึงมีพระราชดำริให้สร้างอุโมงค์ผันน้ำส่วนเกินจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ในจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งยังใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่มาช่วยเหลือพื้นที่เกษตรที่กาฬสินธุ์ได้เพิ่มขึ้นอีก 12,000 ไร่ โดยระบบส่งน้ำจากอ่างมายังสระในไร่นาของราษฎรนั้น มีพระราชดำริให้ใช้ระบบท่อส่งน้ำซึ่งสามารถเปิดปิดน้ำได้ที่สระของเกษตรกรเอง สำหรับพื้นที่เกษตรกรรมรอบวัดมงคลชัยพัฒนาจังหวัดสระบุรี พระราชทานพระราชดำริให้จัดสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยหินขาว เป็นแหล่งน้ำขนาดกลางเพื่อเติมแก่สระของเกษตรกร ขณะเดียวกันก็อาศัยน้ำจากเขื่อนป่าสักเติมเต็มให้แก่อ่างห้วยหินขาว เป็นภูมิคุ้มกันเรื่องน้ำแก่ราษฎรถึง2ชั้น สำหรับงานส่งน้ำของพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวไปยังแปลงเกษตรกรนั้น มีพระราชดำริให้ใช้ระบบท่อฝังไปตามใต้ดิน
ถ้าคุณขุดคลองส่งน้ำเนี่ยผ่านที่คุณน่ะคุณยอมไหมล่ะ คุณมีที่อยู่3งานขุดเขาผ่านคุณเสียไปงานหนึ่งอ่ะเหลือ2งานคุณก็เจ๊งดิแต่ถ้าคุณมีที่อยู่20ไร่คุณให้เขาไปงานไม่เป็นไร ในหลวงหลบเรื่องนี้ ฝังท่อนี่มันหลบหมดทุกอย่างเลยที่ข้างบนคุณก็ยังใช้ประโยชน์ได้